เราไปที่นี่อีกรอบนะ
ทำไมอ่ะ รอบที่แล้วแม่ง
ก็ที่นี่ ก็ก็บ้านหลังนี้มันรวยอ่ะถึงอาจจะประหลาดประหลาดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร โอ้ยพวกนี้ เฮ้ยสวยดีนี่เราอะ
ที่เดิมเหมือนเดิมเลยไหม
แม่ เหยียบแม่ง ขโมยให้หมดเลยน้องไข่
เอ้า
ไข่อีโตอีเตอร์อะไรขโมยให้หมดบ้านนี้ของแม่งมาใหม่เรื่อยๆดีเกินว่ะปั๊มเงินได้แล้วทางออกมันก็หาง่ายๆ
อี
ไปเก๊นี่เอาไปเลยเดี๋ยวเราไปคนเดี๋ยวไปค้นห้องครัวแป๊บ เฮ้ยไม่หวานละเขาจะปล้นไปหลักแสนเลยน้องเก็บฉากจบอีกอันนึงให้ได้
ยำ
เจอถ้วยถ้วยหัวการาน้ำ What the fuck
ใช่
ถ้วยหัวการาน้ำคืออะไร ไม่รู้นะว่า
อันนี้กูไม่รู้
เป็นไง ผมกู กูว่าคนเสียงเกมมันจะดังไปขอเบาก่อนโอ้โหเสียง เปิดแค่นี้พอ เดี๋ยวคนดูหูแตกไม่เอาไม่เอาไม่ชอบเราเป็นโจรใจดีเออให้คนดูเพลิดเพลินไปกับคลิปไม่ได้ให้คนดูแบบเพลิดเพลินไปกับเสียงเกมสุดดัง เปิดใต้อย่างนี้มาเจอทองล้านล้านแปด ถ้าคลิปนี้มันจะเสียงลมไม่เป็นไรน้องทนทนไป นี่มาละ
มืด
มาแล้ว
นี่ไงมาละ
ทำไมเราไม่ขโมยหุ่นกลับไปเลยวะไอ้เตย เอามีคนยังไม่ยังไม่มีใครไปเก็บ
ไม่ได้เว้ย เดี๋ยว
มีคนเก็บสร้อยแล้วเหรอ
กูไง
อ๋อ ว่าอยู่เมื่อกี้เสียงอะไร ถ้าพวกเราอยู่หลังประตูสักอย่างแล้วพวกเราเปิดเราจะเจอห้องนั้นได้ มันย้ายแล้วมันย้ายห้องนี่มาไอ้ห่าเนี่ย คราวนี้พวกเรารู้แล้วว่าเงินอยู่ซอกไหนของบ้านมั่ง มาห้องนี้นี่ เดี๋ยวเราขโมยถ้วยกับเงินอีกที่เหลือกัน
ไม่อะกูจะไม่
อันนี้แน่เราเป็นโจรเราขโมยที่นี่มาสามสิบปีแล้วมึงที่เนี่ยยังมีของมาตลอดเลย
พอ
ขโมยมาตั้ง
พอไม่น่าใช่ละ
ขโมยมาตั้งสามสิบปีแล้วไอ้อันนั้นอ่ะอันนั้นเราแค่แบบทำเป็นตกใจเฉยๆไม่ได้กลัวเลย
อ๋อ
มันมีผีขี้อายนะในบ้านหลังเนี้ย ก็คือแบบชอบอยู่ด้านหลังเราในกระจกแต่แบบพอมองแล้วไม่เจออ่ะผีขี้อายน่ารักน่ารัก friendly เนี่ยเดี๋ยวโชว์ให้ดูว่า friendly แค่ไหนดูนะดูนะ
ไหนไหนไหน เดี๋ยวกูบังเดี๋ยวกูบัง
เหยียบเหยียบเหยียบเซ็กตูดเซ็กตูดเฮ้ย แย่ว่ะมันเดินไปตรงหน้ากระจกแล้วอ่ะ
ไหนวะ
ไม่เป็นไร เราอาจจะพลาดครั้งนี้แต่ครั้งหน้าเดี๋ยวต่อยผีเลย
ผีไม่มาแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้พวก ไอ้พวกคนดูโง่ๆที่อยากจะลอง <laughs> เปล่าอันนี้ไม่ได้ว่านะอันนี้เล่นมุกเล่นมุก พวกคนดูโง่ๆดูนะเนี่ยขโมยหมดบ้านเลยไม่เหลือสักบาทเนี่ย อืม ขโมยไม่เหลือแน่
ก็เชื่อไหม
นี่นะเปิดอ๋อลืมไปตู้นู้น
เอา
อืมพี่จำได้พี่จำได้แต่พี่ลืม
ไหนขโมยมาสับ
นาวมันหลอน
ไหนขโมยมาสับ
อืม โอ้ที่นี่ไม่มีอะไรเลยอ่ะเมื่อก่อนที่เนี่ยมีของทุกอย่างเลยมีตู้เย็นด้วย
อ๋อ ร้อน
Got to try
ขนกลับบ้านเลย
เนี่ยดูนะทุกคน คลิปนี้ไม่ต้อง
Amazing
เปิดไป ส่วนผีนี่ปล่อยเหยียบทับด้วยเป็นการทำความเคารพความเคารพเจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านบ้าน อ๋อ
เหยียบเหยียบไปไปไปหากองเงินกองทองเร็ว
ใช่
หากุญแจเก็บไว้ไปเปิด เก็บกุญแจ
อ่ะ
เก็บคำแปลโอ้ไม่นะยุงกัดนิ้วตบแม่ง มายุงตาย
ยุงบ้าน
ยุงบ้านนี้มันเถื่อนว่ะ
กัดแม่แข้งขา
เออมันกัดตืดตืดมาแล้วอ่ะเออ ขโมยขโมย เป็นการเซ็นเซอร์ที่แบบโคตรปลอดภัยเลยมันกัดตืดตืดมาแล้วอ่ะ
ด้านล่างยากมากเลย
พวกเราดูจบเกมนี้ไวขึ้นเนาะสี่นาทีเอง แล้วเราต้องขโมยถึงแสนน่าจะไม่ง่ายแล้วก็น่าจะไม่ยาก ขอหน่อยแถวนี้มีอะไรเปล่า ชนแม่ง
ยากนั่นน่ะ
น้องน้องสาวไม่ต้องกลัว เดี๋ยวเพ่จัดการเองตรงเนี้ย หรือน้องสาวอยากเจอ
น้องชายครับ
อ๋อสมชาย นี่
มืดเลย เนี่ยคุณผู้หญิงผมชุดแดงมาแล้ว
มันลอยทะลุกำแพงไปเลยอะคนดูผมคุณรู้สึกไง ขโมยชุดไหน ไม่ได้อีก นี่ถ้าสมมติคลิปนี้มีคน
ไม่ได้เดี๋ยวโป๊เอง
คลิปที่แล้วคลิปที่แล้วมีคนกดถึงสิบไลค์แหมพวกนี้นี่ไอตอนอยากไม่เคยได้แต่ตอนไม่อยากเนี่ยต้องได้ตลอดเลยงั้นเดี๋ยวเอาแงะ ถ้าคลิปนี้ถึงยี่สิบไลค์เดี๋ยวผมจะทำสรุปเนื้อเรื่องของที่ผมไปเล่นอ่าไอห้างกับในนี้ อืมอืมยี่สิบซับมันไม่ถึงหรอกใช่ไหม คลิปที่แล้วมีแค่สิบสองอยู่เลยคลิปที่แล้วยังมีแค่สิบสองอยู่เลยจริงไหมล่ะ ยืนดักตรงนี้
เชื่อต้องมีคนสร้างแอคไว้ว่าช่วยกันกดเว้ย
สร้างรหัสใหม่มากด นี่ นี่นี่เก็บให้หมดเลยเองเดี๋ยวจะเดี๋ยวไปเก็บที่ตรงอื่นเลย
คน แบบนี้ด้วย
มึงเองเก็บตรงอ่าใต้เก๊ะให้หมดให้เหลือ แล้วว่ามันน่าจะมีฉากจบสามฉากจบป่ะเพราะว่าไอ้ตู้นี้ก็อีกอันหนึ่ง ไอ้เจ้าตู้ที่เองอยู่ตรงนั้นอ่ะ อ๋อไม่ใช่
รวยเละเลยนะเว้ย
พวกเรารวยเลยได้เลย พวกเราถึงเป้าหมายแล้วแต่ไม่พวกเราจะเอาให้หมดบ้านไปเลย
มา
<laughs> ขอ อ๋อเอองั้นเดี๋ยวถ้าสมมติว่าถึงยี่สิบไลค์เดี๋ยวเดี๋ยวทำสรุปเนื้อเรื่องในเกมนี้ให้ด้วยเผื่อคนที่แบบไม่เข้าใจเออ เป็นคลิปสไตล์ฮาๆเล่าได้ภายในหกสิบวิจะเอาแบบ short หรือจะเอาแบบเนื้อเรื่องแบบยาวๆไปเลย ถ้าแบบ short นี่ไม่ต้องห่วงผมย่อเก่ง ผมสายย่อสายย่อ เปิดได้เปิด
แหม
หาที่หลบซ่อนพวกเราไม่หลบเราจะไปปล้นให้หมดบ้านไปเลย
อ้าวเขาบอกว่าลงไปที่ชั้นใต้ดินเลยอะ
อ้าว เป็นเอาที่เอา
เข้าใจใจเลย
เป็นเอาที่เอาง่ายมากเลยอ้าว
โอ้ยเราลงไปที่ชั้นใต้ดินเลย
ไม่เอาเราจะปล้นต่อเพื่อนปล้นโทรศัพท์ไปเลย
ไม่ได้ยุคเก่าเกิน
เราใช้ไม่เป็น มันมีห้องครัวอีกไม่ใช่หรอวะ เดี๋ยวสามนะ
เออลืมห้องนี้ไปเลย
ห้องครัวคราวนี้มีใครทำอาหารไหม เออ
ไม่มีว่ะ
อ๋อนี่ไงกำลังยืนออกเลยไอ้โต๊ะเปลี่ยนไปปะ ตรงนี้หยิบได้
แป๊บนึงนะ
มันมันเหมือนจะไม่ถึงแสน
เปลี่ยนไปไหมไม่รู้ <laughs> ไม่มีอะไรมึง
เมื่อกี้แองเซ็กตูดมันเหรอ
นะ
หมดแล้วเหรอ จำได้ครั้งเดียวคงมาถึงแสนได้อะ
หมดแล้วเหรอ
แล้วเหรอ
หมดจริงดิ
ตัดคลิปดีกว่า เฮ้ยเจอแล้วหาตั้งนาน
ไปอะ
เมื่อกี้นายไม่เห็นเหรอ
อะไรวะ
วางตรงพื้นอะ
ไม่รู้แค่อะไรทองทองไม่รู้
ก็ไอ้แก้วน้ำเดียวกันที่เราเจอแหละ เราจะหาอีก
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
เราจะไปที่ห้องน้ำ <laughs> ไม่ใช่ห้องน้ำห้องน้ำไม่มีอะไร โอ้โห นานๆทีจะเห็นไอ้พวกนี้นั่งนะ
My God
นี่ไงเงินมันนี่มันนี่ โอเค
หยิบเลย
หาเจอไหม ไม่เจอ ตรงตู้ตรงนี้น่าจะมีอีกนะ โอเคทุกคนผมไปดู YouTube มาละ สรุปก็คือไฟตรงเนี้ย มันสามารถ ปิดได้ เฮ้ย
เจ๊
บ้านแม่งโคตรไฮเทคเลย
มีกุญแจซ่อนอยู่ไฟไฟ
เอา จำคลิปแรกได้ไหมที่เราสงสัยเจ้ากุญแจเนี่ยใช่ เราว่าแล้วต้องมีสักอย่างสำคัญแต่มันคลิกไม่ได้มันทำอะไรไม่ได้เราเลยไม่ได้สนใจ ไปกดไฟเย็นเปิด
เอ๊ะ
เอา ไอ้ขโมยด้านบนเอาขโมยด้านล่าง โหหยิบโคตรนานเลย อย่าอย่าเบียดอย่าเบียด
หยิบไม่ได้
ไม่นะเรา
เพื่อนฉันนอน
เราต้องผัดเราต้องผัดกันเหยียบมันนะเราใกล้เราใกล้จะได้แล้วเอง
เตียง
เออ โคตรนานเลย เออได้ละอะไรอะชั้นใต้ดิน อ๋ออ๋อมันมีบอกใบตรงนี้ด้วย โหขโมยทีนึงก็จะครบล้านแล้วอะ ขโมยแค่นี้ตัวละครเราก็รวยแล้วแหละอืมแค่หลักล้านก็พอแล้ว
เอาอีก
ร้อยรวยละปะตึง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 
ไปเย็นครับ
อันนี้คือเราจะเล่นเกมตามปกติเลยนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราก็จะเร่ง speed อยู่ โอเคมาจังหวะนี้นะมึงหนีเลยมันตามหลังพวกเรามาแล้ว ซ้าย ทางเลี้ยวอยู่ไหนวะ อ๋อเช็ดแมน อ๋อ ช่วยด้วย ช่วยด้วย
มาก่อนนะเพื่อน
มันตามมาไหม ไม่มาเอ้ยมันมามันมาเชี่ย โอ้ my god มึงแน่ใจ โอ้ยเพื่อนถ้ามึงจำทางไม่ได้อย่าทำเป็นเก่งเพื่อน กูจำได้
ไม่รู้
แต่กูไม่รอดแล้วเพื่อนมันทำไมต้องสนใจกู มืดมาก มันชอบกินเนื้อเอเลี่ยนแน่เลย สุพิมี อย่ามาขอร้อง
นี่ไง เก่ง รับเลย
น้ำพอง สนใจมึงละ รออืมเฮียมันจะเดินชนกำแพง เดินวนกี้มันทำอะไรของมัน กูพยายามหนี
ไม่อยากชอบ
คนคานมันเร็วกว่ากูเยอะเลย เอาไปกัน
นะ
อย่าหยุดเลยห้ามหยุด พอเราเปิดแสงหน้าจอทีมันสว่างซอยเลยเฮ้ยเอ้ย
ตามหลังมาอยู่
ห้ามหยุด ห้ามหยุดหยุดไม่อยู่
เลยอะไรเงี้ย
ผิดทางผิดทาง ขนาดเราเองเรายังจำได้แล้วตรงนี้มันผิดทางแต่ย้อนกลับไปได้ไหมไม่ได้ ทำได้แค่สวดมนต์
อ๋อ
ทำได้แค่สวดมนต์ภาวนาแหลกมากท่อนเนี้ยนี่คือสาเหตุว่าทำไมคลิปแรกเราถึงตัดท่อนนี้ออกเพราะว่ามันแหลกมากๆ
แหก
เราต้องมองพื้นสักพักหนึ่ง
จอดเอง
โอเค พอหรอก ถ้าใครแหลกนะครับ แนะนำให้มองพื้น มองพื้น เจมล่อล่อวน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 แถวนี้เลย
โอเค
You can't stop me แล้วคิดแล้วกลัวจะมาดักหน้า
ไม่หรอก
ไม่อะไรหรอ ไม่อะไรเรา มัน โอ้แล้วมันกว่าไม่จะขาดจากตรงนั้นน่ะ เอาเฮ้ย มันโง่ มันโง่ไอ้เหี้ยเนี่ยมันโง่ ไปเลย ฉวยโอกาส
ไปไปไป
เวลา โอเค ตอนนี้เริ่มไม่หายหายแหลกแล้ว ตอนแรกเกือบพูดว่าไม่หายแหลก
ไปเร็วเร็วเร็ว ขอร้อง
อานุตามิตะควัน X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  นี่นะครับ อันนี้คือวิธีการ
ไปไป
อันนี้คือผ่านแล้ว ตามมาไหม
ไม่ตามอ่ะ
อาหางูโอเค มาดูกันว่าฉากจบแบบดี นี่ฉากจบแบบดี winner เป็นไงล่ะ
แบบด้วย
แค่นี้
ด้วยอ่ะ
ยินดีด้วย พวกคุณหาวิธีออกล้วย หลังจากเหตุการณ์นี้คุณไม่เคยบุกเข้ามาในบ้านนี้อีกเลย ไม่ เดี๋ยวบุกมาใหม่ เดี๋ยวคอยดู เดี๋ยวบุกมาใหม่แน่นอน โอเค
เอาจริงดิ
เอาเป็นว่าถ้าคลิปนี้ถึง ยี่สิบ ไลค์ เดี๋ยวเราทำเนื้อเรื่องย่อของเจ้านี้ให้ แต่ถ้าสมมุติว่าคอมเมนต์ถึง <laughs> ถ้าคอมเมนต์ถึง ยี่สิบ คอมเมนต์นี่ <laughs> เราจะทำของห้าง เอาว่าสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย อันนี้เกมไม่เล่นขอ